ลองชิมดู
เป็นยังไง
รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็สากๆโอ้
มันจะเปรี้ยวๆเหรอคะ
my god เอาสองตัวเลยเหรอ
เออไม่
ยายน่ารักมาก เป็นไงบ้างหนูแย้ม
มันน่ารัก โอ
ดึงมาเลยสุดไป้แขนเราแล้วก็วาง
ดูสิ
ใช่
ครับ
เอามาแล้วหนูยิ้มก็สับเลยสับนะคะ
โอเคค่ะ YimYam TV
สวัสดีค่ะ เห็นหนูยิ้มหนูแย้มไหมอยู่ไหนจ้าเอ
แม่ปุ๋ยตอนนี้
คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมารู้จัก เสื้อที่หนูใส่มาจากไหน เสื้อที่เด็กๆใส่นะคะ จะมีหลายแบบหลายชนิดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอตตอน ผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าไหม ผ้าไหมเนี่ยแม่ปุ๋ยได้ยินชื่อบ่อยมากเลย เพราะว่าแม่ปุ๋ยอยู่ทางเหนือเนาะเขาบอกว่าผ้าไหมเนี่ยทำมาจากรังของสัตว์ชนิดนึง
เยี่ยมเลย นอนไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
นอนไหม
เมื่อกี้นะคะ คุณป้านะคะซึ่งเป็นวิทยากร ตอนนี้คุณป้าบอกว่าเป็นต้นหม่อน ต้นหม่อนนี้เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
มันก็มีสองชนิดนะคะ มีหม่อนผล หม่อนผลในที่นี้ก็คือลูกหม่อนที่เราสามารถนำไปทำน้ำลูกหม่อนสดนะคะ
อ๋อหม่อนผลที่หนูยิ้มหนูแย้มเราปลูกที่บ้านเราเก็บกินผลมันไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
หม่อนใบซึ่งเราจะเห็นด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมหม่อน มีสองชนิดก็คือหม่อนผลและหม่อนใบ หม่อนผลเนี่ยเมื่อสุกเต็มที่จะมีสีคล้ำๆ รสชาติก็จะมีรสชาติแบบอมเปรี้ยวอมหวาน
เอ๊ะแล้วเนี่ยต้นหม่อนมันเกี่ยวโยงกับอะไรผ้าไหมนะที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ
Let's go.
ปกติแล้วเปิ้ลจะใช้เวลาปลูกไม่ต่ำกว่า 6 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ ทีนี้เขาจะใช้ใบที่
อันนี้เนียนกว่าแฮะ
ฟังนะฟังนะ
2 ใบที่ 3 นะคะ คนสวนเขาจะ
อ๋อ
เด็ดใบที่2ที่3เอาไปป้อนตัวหนอนไหม
เฮ้ยป้อนสัตว์ที่แม่ปุ๋ยบอกไงทำไมต้องเป็นใบที่สองใบที่
ต้องใบที่สองใบที่สามเท่านั้นนะ
เพราะว่ามันไม่แก่แล้วมันไม่อ่อนมาก
สามคะ อ๋อ มันจะพอดีพอด
คือรสชาติกำลังพอีดี ถ้าอ่อนเกินไป
มันอยู่
คนพื้นถิ่นเขาก็จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ลองชิมก็ได้ เพราะว่านี่เป็นออร์แกนิกนะคะ เราไม่ใช้สารเคมี
หนูยิ้มหนูแย้มลองชิมไหม
ลองกัดชิม ยิบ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 ลองกัดชิมไอ้เนาะลองกัดชิม
ลองกัดชิม ลองกัดชิมได้
ดึงเลย
ชิมแบบสดๆได้
ชิมเลย
ลองชิมดู รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็สากๆ
มันจะเปรี้ยวๆเหรอคะ
หรือว่ารสชาติเป็นไงคะ
เฉยๆ
เฉยๆ <laughs> เราได้ดูอาหารนะคะของสัตว์ ชนิดที่แม่ปุ๋ยบอกไปแล้วนะคะ ต่อไปอ้าวเราจะมาดูบ้านของมันบ้างนะคะอ๋อนี่เหรอคะ
นี่เลยเนี่ยหนอนไหม
โอ้มีเยอะมาก ชื่อจริงๆคือชื่อหนอนไหมจริงๆเลยใช่ไหม
จริงๆหนอน ไหมเนี่ย
ตัวนี้กินอยู่เลยนั่นไง
จะกินใบหม่อนนะคะถ้าสีนี้นะคะเดี๋ยวมัน
กินแม่
อ๋อ
จะมีอีกสีหนึ่งให้ดูมีสองชนิด
ปุ๋ยตัวนึง
อ๋อ
มี มีหนอนไหม อีกอันหนึ่งเขาเรียกหนอนไหมอีลี่ เป็นไหมป่าหนอนไหมป่า
ตัวนึงกินอยู่ ตัวนี้ก็กินอยู่
เฮ้ย
กินก็
ยัวเยียยัวเยียเลยอ่ะ
อันนี้อายุของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ3 อาทิตย์นะคะ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์โอ้ยยิ้มแย้ม
อันนี้หนอนไหมชนิดนี้กินเฉพาะใบหม่อนนะคะ
อ๋อ
ใบอื่นเขาจะไม่กินอันดับแรกก็นี่คือผีเสื้อหนอนไหมค่ะ
เหรอคะ ยิ้มแย้มจำนะ อุ้ยนี่คืออะไรคะ
ทำไมมันไม่บินน่ะ
ค่ะผีเสื้อหนอนไหมเห็นไหมคะ
ทำไมมันไม่บินน่ะ
ไอตัวที่มันบิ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 นที่มันบินแพร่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 น่ะคือตัวผู้ตัวผู้มันจะซ่อหาตัวแม่
ผีเสื้อนอนไหม อ๋อตัวผู้ก็คือตัวผู้นะคะ
ตัวมันจะหาตัวเมียหลังจากนั้นก็ผสมพันธุ์
ก้นชนกันคือผสมพันธุ์แล้วนะคะนี่เห็นไหม
ค่ะค่ะ
นี่นะ
ตัวนี้ก็
ใช่ค่ะ
ก้นชนกันเอ้ยตัวนี้ก็ด้วย
ด้วย ด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ด้วย
ตัวนี้ก็ด้วย
และ ตัวเมียจะไม่เห็นไหมคะว่าตัวเมียจะไม่ดิ้น
ตรงนั้นด้วย
อืมตัวเมียจะไม่ดิ้น
อ๋อตัวเมียจะไม่ดิ้น
อยู่นิ่งๆถูกหลังจากเขาผสมพันธุ์กันปุ๊บเนี่ยตอนเย็นมาเจ้าหน้าที่ก็จะทำการแยกเอาตัวเมียออกมานะ
ตัวผู้ก็คือกระพือปีก
อ๋อเอาตัวเมียออกมา
คะเพื่อให้เขาวางไข่
อ๋อวางไข่อ๋อแยกเอาตัวเมียออกมาเพื่อวางไข่เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
วางไข่ เพื่อวางไข่และทีนี้หนึ่งตัวเมียเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะได้ไข่ประมาณ100
มันก็จะเป็นยังไงต่อ
กว่าฟอง
ต่อหนึ่งตัว
ต่อหนึ่งตัวเมียนะคะ
ตัวเมียนะ
100กว่า
อ๋อแล้วก
คะจะ
ฟอง
ฟอง
ไข่
นะคะ
100 ฟองต่อหนึ่งตัวเยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเขาจะไม่บินนะคะผีเสื้อหนอน
เป็นยังไงล่ะแบบ
นะ
ไหมจะไม่บินเพราะสังเกตให้ดีๆปีกเขาจะเล็กโอเคพอแยกตัวเมียออกไปแล้ว
จะไม่บิน พอแยกตัวเมียออกนะคะ
เดี๋ยวนะ
เขาก็จะวางไข่เห็นไหมคะไข่
โอ้ย
ไข่เขาเยอะมากเลยเม็ด
ไข่หมดเลยนะคะเม็ดเล็กๆเนี่ยดูสิ
แล้วก็มีอึด้วย
เล็กๆไข่หมดเลยใช
เต็มไปหมดเลย
่
อ๋อคือสีเหลืองๆนี่คือเป็นน้ำฉี่ที่เขาลดไข่ไว้
คือน้ำเวลาเขาน้ำออกอะค่ะน้ำเวลาเขาวางไข่อะค่ะเขาจะมีน้ำ
อืม
อ๋อจากเมื่อกี้นะ
เป็นแบบนี้
ที่ตัวดำ
พอวางไข่ปุ๊บเอามาฟักเป็นตัว10
เพิ่งเกิดเมื่อกี
กว่าวันจะกลายเป็นแบบนี้อุ้ยตัวเล็ก
้
เห็นไหมคะเขาจะซ
จริงไม่รู้ว่าพี่ก้องเห็นหรือเปล่า
สีม่วงๆเหรอคะ
อยใบให้เขากินเขาจะไม่ให้ใบ
ตัวดำดำ
ไม่ใช่สีชมพู
เป็นใบ
อ๋อ
อ๋อน้องๆดูเส้นๆนะคือใบหม่อนต้องทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะได้กัดกินได้ง่ายนะคะ
ต้องซอยให้เขา
นี่ไงยังเห็น
เพราะว่า
ส่วนไข่
ด้าน
ตัวอ่อน
เป็นสีเทาๆเหรอ
นั่นไงยังเห็นแล
ตัวอ่อน้
ว
ของมันตัวเล็กมากไม่รู้น้องๆเห็นไหมอะ
เนี่ยค่ะที่เขาจะแตกเป็นตัว
ตรงเนี้ยเพิ่งแต่เช้านะคะพอ
ค่ะ
กินเติบโต
รวมแล้วตั้งแต่แตกออกมาจนถึงโตเนี่ย
อีก30 วันก็คือสรุปแล้วนะพอเขาแตกตัวออกมา
30 วัน นี่ตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ผ่านไปอีกสัก30วันเขาจะอย่างเงี้ยภายใน30วันก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
ตัวหนอนไหมน่ะจะตัวเป็นสีขาวๆนะทั้งหมดเลยเทียบกับมือพ่อบอมเห็นไหมคะเขาพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วค่ะ
ข้อมือเนี่ยเห็นไหม
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
น้องๆมันเลยตัวใหญ่เพราะปกติหนอนไหมที่น้องๆเห็นตามแบบธรรมชาติทั่วไปจะตัวเล็กกว่านี้
ตัวเขาก็เลยโต
หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
ไอ้คาร์ดมันก็จะเป็น
จะลองสัมผัสหนอนไหม ตัวเป็นๆเลยหนู
หนูแย้มมา นี่ดูดิอ่ะเดี๋ยวป้าถือให้
แย้มอันนี้คือจะมีเป็นสายพันธุ์ที่แบบเป็นเส้นๆสีดำๆนะคะ
โอ้ my god เอาสองตัวเลยเหรอ
เออ โอ้ my
ยายน่ารักมาก เป็นไงบ้างหนูแย้ม
มันน่ารัก อ่ะยิ้มอีกตัวหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ๊ยทำไมมันยกหัวขึ้นน่ะ
อ่ะของหนูยิ้มบ้างของหนูยิ้มบ้าง
นี่
จักรจีจัง
อ่ะดูอ่ะ
อันนี้ กินไหมกินไหม
กินแน่นอน
เฮ้ยกัดกินใหญ่เลย เฮ้ยกัดกินใหญ่เลยหนูยิ้ม
เดี๋ยวป้าชี้ให้
หนูยิ้มนิ่งนะยิ้มหนูนิ่งนะ
เห็นชัดๆเลย นี่คือถ้าเด็กๆนะได้มาที่นี่นะก็จะได้เห็นอย่างนี้ได้สัมผัสได้เรียนรู้ผ้าว่าเรามาจากไหน
ถ้าเด็กๆมาที่นี่ก็จะได้ทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะดูสิน่ารักมากกัดกินจ๊ะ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 เลย
นี่ถ้าแม่ปุ๋ยฟังใกล้ๆนะอ่ะเราเงียบๆแล้วฟังเอากล้องมาส่องใกล้ๆจะได้ยินเสียง
กิน
หนอนอ่ะกำลังกินอยู่ได้ยินเสียงจิ๊กๆ ได้ยินไหมจะได้ยินเสียง
ยำยำยำ
อ่ะโอเค
นี่ไง หนอนไหมอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งหนูยิ้มหนูพันธุ์นี้ กลัวว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะแพ้นะคะเลยต้องจับผ่านที่มันเป็นถาดแบบนี้ ซึ่งตัวใหญ่มากค่ะน้องๆคะ
ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วมีตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมมันหนามๆเห็นไหม
มีหนามหนาม มีหนามหนามด้วยค่ะ
แต่ดูขาวๆน่ารักนะ
เฮ้ย
น่ารักนะดูเป็นจุดๆอ่ะ
ดูเหมือนว่ามีหนามแต่จริงๆแล้วมันนิ่มนะคะเขาเพื่อแบบเอาไว้หลอกศัตรูไงว่าอุ้ยตัวฉันมีหนามนะอย่ามากินฉันนะอะไรประมาณนี้
แต่ดูดีๆมันมีหลายสีด้วยนะเห็นไหม
ใช่ค่ะ
สีออกแนวพาสเทลพาสเทลสีสวยๆเห็นไหม
แต่สีก็คือขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เหรอคะหรือว่าแบบตัวเล็กตัวโตกี่วันกี่วัน
สีน่ารัก
แล้วแต่ค่ะ อันนี้เป็นหนอนป่าเราจะกำหนดไม่ได้ว่ากี่สายพันธุ์นะคะ แต่เป็นรังสีขาวหมดอะค่ะ
อ๋อ หนอนตัวนี้ไม่ได้กินใบหม่อนนะคะกินใบระหุ่งแทนนะคะแต่ก็ได้รังไหมมาเหมือนกันนี่ไง
นี่คือใบละหุง
คือใบละ
ใบละหุ่งค่ะอ๋อก็จะได้เส้นไหมที่ออกมาคนละชนิดคนละแบบกันด้วย
คนละแบบ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึงว่าเส้นไหมจะเป็นแบบไหนเนาะ
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น เนาะใช่ใช่ใช่
ในแต่ละสายพันธุ์
พอหลังจากตัวนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะกลายแปรเปลี่ยนไปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
นี่เขายังไม่สมบูรณ์ค่ะ
พอเราเอาหนอนนะคะตัวเป็นๆนี่เอามาใส่ตรงในนี้แล้วมันก็จะชักใย กลายเป็นดักแด้แบบนี้พอเป็นดักแด้แบบนี้เราก็ต้องรอประมาณ15วันให้มันกัด รังมันออกมาแล้วก็บินกลายเป็นผีเสื้อเราถึงจะเก็บ รังไหมตรงนี้ออกมาใช้งานต่อไปได้นะคะ
คืออะไรครับผมต้องอะไรนะ
คือหนอนป่าค่ะ
หนอน
เป็นหนอนอีลี่นะคะ
เป็นหนอนอีลี่หนอนป่า
กัดรังออกมาเรายังใช้รังได้ เขาเรียกว่าหนอนคุณธรรมค่ะ
กัดรังไปบินเป็นผีเสื้อเรียบร้อยละ
เราไม่ต้องฆ่าเขาเลย
เราถึงใช้รัง
อ๋อ
ค่ะ
ได้แต่หนอนไทยหนอนไหมไทยที่เป็นสี
หนอนไหมไทย
ตัวเล็ก
เหลืองๆ ห้ามกัดออกมาเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บออกมา
ค่ะ
ก่อนที่มันจะบินกลายเป็นผีเสื้อนะคะน้องๆพอมันบินออกมาเป็นผีเสื้อแล้วเราจะไม่สามารถได้ไหมจากตัวของมันได้เลยค่ะ
ๆก็คือมันจะอยู่ข้างใน
แล้วค่ะ
อ๋อนี่คือหนอนไทยนะคะแต่มันใช้งานอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันบินออกไปแล้วเห็นไหมเห็นรูไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้มันจะมีรูเห็นไหมรูบินออกไปแล้วใช้งานอะไรไม่ได้เลย
อันนี้คือจะเป็นผีเสื้อได้เลยนะคะเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวผีเสื้อออกมาค่ะ
ส่วนที่ใช้งานได้ ก็คือสีเหลืองนั่นเองแบบนี้ แต่ดูดีๆนะ มันจะมีใยๆที่ครอบรังของมันอยู่ เรา จะต้องดึงออกนะคะ ดึงตรงนี้ออก เราก็จะได้เป็นเขาเรียกเป็นใย
ค่ะ
แบบนี้ คุณป้าบอกว่าสามารถเอาไปต้มแล้วไปทำสบู่ได้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นโปรตีนใหม่ค่ะ
เป็นโปรตีนนะคะทำสบู่ได้ เราก็จะได้นี่เลยรังไหมแบบนี้ ซึ่งรังนี้นะคะ เราจะเอาไปต้มเพื่อดึงเส้นใยเอามาทำ เสื้อผ้า นี่อันนี้คุณป้าตัดข้างในให้ดูอุ้ยกลายเป็นแบบนี้เลย
นี่คือเขายังไม่เป็นผีเสื้อนี่เป็นดักแด้นะคะ นี่คือดักแด้ของเขาแล้วก็ตัวนี้เราใช้ไปขัดหน้าได้ค่ะ
อ๋อตัวนี้นะคะขัดหน้าได้
ทำดอกไม้ก็ได้ขัดหน้าก็ได้
ถ้าเราไม่ดึงเป็นเส้นไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเราไม่เอาดึงเส้นใหม่
อ๋อ เขาจะเอาตัวไหมตรงนี้นะคะตรงนี้มันยังไม่กลายเป็นผีเสื้อ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นดักแด้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังค่ะ มันเป็นดักแด้อยู่ค่ะ
เป็นดักแด้อยู่นะคะ เขาก็จะเอาบางคนก็จะเอาไปทอด บางคนก็จะเอาเป็นทำ
ใช่ค่ะ
อาหารไปผัดอะไรก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราได้รังไหมแล้วนะคะ เราก็จะเอามาต้มนะคะ
ต้มน้ำเปล่าประมาณ10 นาทีแล้วใช้ไม้ตัวเนี้ย คนคน เพื่อที่จะเอาเส้นใยเขาขึ้นมา
เส้นใยมันก็จะดึงหลุดออกมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาจะติดปลายไม้ของเรา
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ นี่นะคะ พอต้มประมาณ 10 นาทีนะ
แล้วเราก็จะ
มันก็จะมีเส้นใยออกมาติดปลายไม้
ค่ะ
พอติดปลายไม้ เราก็จะทำการดึงผ่านรอกตรงนี้นะคะ
แล้วเรา ใช่ค่ะ
ดึงออกไปเป็นเส้นๆ
ต้องมีเทคนิคอ่ะต้องทำเป็น ต้องมีคนทำเป็นนะดึง
ตรงนี้ อ๋อตรงนี้นะเห็นไหมคะ
ไม้วิเศษ
อ๋อดูดิ
น้องๆเห็นไหม เห็นดูตรงนี้ไหม ถ้าตัวรังไหมขึ้นมา มันก็จะติดตรงนี้ เราก็จะดึงได้แค่เส้นๆเฉยๆไปต่อไปนะคะ
เห็นตรงนี้ไหมมันจะมีใยๆเยอะๆอะ
แล้วก็ แรกๆมันจะมีใยเยอะแต่พอ
ค่ะ
ใย
ใยเยอะมาก
มันหายไปมัน
เยอะๆตรงนี้
เลย
มีใย
แล้วก็มารวมกันตรงนี้
โอ้มันอยู่ตรง
จากหลายๆลังนะ
เพราะฉะนั้นรังหนึ่งได้เส้นไหมยาวแค่ไหนอะคะ
อ่า
ลังหนึ่งให้ความยาวประมาณ500 เมตรต่อลัง
ฮะ
500 เมตร
หนึ่งลังอันที่นี่นะนี่นะ
แค่หนึ่งรังเหรอคะ
หนึ่งนี่นะ
ค่ะ
หนึ่งลังเนี่ยได้ 500 เมตร
หนึ่งรังแค่นี้เอง ได้ความยาวเส้นไหม500 เมตร
เยอะมากเกือบหนึ่งครึ่งกิโลอ่ะ
โอ้ มันคือเส้นที่ออกมาน่ะมันรวมหลายๆ
ค่ะ
หลายๆจากหลากหลายลัง
รังเห็นไหมคะ เ
จาก
นะดึงมาเป็นเส้นใยเห็นนะ
ห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ย นี่คือ หนึ่งเส้นต่อหนึ่งรังถูกไหมคะหนึ่งเส้นต่อหนึ่งรัง
ค่ะ
แล้วมันก็จะมา
มารวมกัน
รวมกันอยู่ตรงข้างบนตรงนี้นะคะ
เพื่อให้มันได้ใช่ไหมเส้นอันนั้นเล็กมาก
ดึงออกมา ดูสิ ดูสิโอ้
มันเล็กเกิน
เนี่ยนะรวมกันมา
สุดยอดมากมันมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
จากตรงนี้แล้วดึง
โยงขึ้นมานิดนึง
อ่ะ
มือก็ยืนเอาก็ได้ลูก
อย่างนั้นก็ได้
สุดปลายแขนเราก็วาง
อ๋อ สุดปลายแขนแล้วหนูย้ำก็ดึงขึ้นต่อ
แล้วก็จับใหม่
อ่า
ปัดลงมา
เดี๋ยวพ่อบอมถ่ายรูป
แบบนี้นะคะ
ดึงเลย
ดึงเลยค่ะ
ยิ้มต้องดึงแบบดึงยกขึ้นอย่างนี้
สุดปลายแขนแล้วเราก็วาง
สุดปลายแขนย้ำดึงยกขึ้นนิดนึง ดึงมาเลยสุดปลายแขนเราแล้วก็วาง
โอ้ดูสิ
ใช่ เจ๋งค่ะพอเราดึงมาเยอะๆ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นี่เอง
อันนี้ไหมดิบ อันนี้ไหม ค่ะ
อ๋อ นี่คือไหมดิบคือเส้น เราต้องไปตากแห้งไหมคะ ที่เราดึงจากหลังจากดึงมา
หลังจากดึงมาปุ๊บเขาก็จะนำไปฟอก ไม่ต้องตากอะไรมากมาย ก็นำไปฟอก ฟอกให้มันนิ่ม
อ๋อ เมื่อกี้นะ หลังจากที่หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ดึงมาปุ๊บเขาก็จะเอามาผึ่งตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ จะออกแบบเป็นแข็งแข็ง
ไหมดิบ
เป็นไหมดิบเป็นเขาเรียกว่าไหมดิบจะออก
ไหมดิบเขาเรียกว่าไหมดิบ
ไหมดิบค่ะ
แข็งแข็งนะคะ พอแข็งแข็งปุ๊บ
นี่ไหมหลังจากฟอก
ฟอกยังไงคะ ใส่น้ำยาลงไปถูก
ใส่น้ำยาเขามี
มีเทคนิค
ต้องไหมคะ
กรรมวิธีของเขา
มีกรรมวิธีในการฟอก
กรรมวิธ
ในการฟอก
อุ้ยีนุ่มแล้ว
มันนุ่มมากเลยฟูมาก
จากไหมอย่างนี้นะ
นี่เหมือนเส้น
มัน
เอาไป
ไหม
ฟูด้วยนะคะ
ฟอก
เห็นไหมฮะอันนี้คือเส้นมาจากไหมอีลี่
อ๋อ ยิ้มแย้ม
ไหมอีลี่ที่เป็นไหมตุ่มหนอมน้ำอ่ะ
มาจากรังของหนอนไหมตัวใหญ่ตัวยักษ์หนอนอีลี่ ก็จะได้เป็นเส้นใยเป็นเส้นใยที่ใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
เส้นอะไรอย่างนี้ใหญ่กว่า
อ๋อ จะได้เป็นเส้นใยที่ใหญ่กว่าเส้นไหม
แล้ว มีความหยาบมีความหยาบ
ของไหมไทยนะคะ มีความหยาบ
มีความหยาบกว่าแล้วก็ไม่เงาไม่แวววาว
อ๋อไม่
อัน
หลัง
แวววาวเนาะ
นี้ผ่านการฟอกหรือยังคะ
จากฟอก อันนี้ผ่านการอันนี้เขาย้อมเลยเขาจะใช้แบบนี้เลย เขา
อ๋อ
อ๋อ
จะไม่มีเขาถึงแม้เขาจะฟอกแต่มันก็ยังเป็นลักษณะแบบหยาบ
พอเราได้เส้นใยเมื่อกี้แล้วนะคะ
ๆคล้ายๆกันจะทำเป็นผ้าพันคอก็ได้
ก็จะมา
จะทำเป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้
นำมาทำการถักทอขึ้นรูปนั่นเองเป็นผ่านเครื่องจักรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ขึ้นรูปฮะ อันนี้ก็คืออันนี้เปิ้นย่อมาจากกี่ใหญ่
อ๋อ
กี่ใหญ่นะเห็นไหมคะ
กี่ใหญ่อันนี้คือย่อนะ
มันจะยัง อันนี้
นี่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 ไงนี่ไง นี่คืออันใหญ่ ทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะเขาทำยังไงค่ะเอาเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะเขาเรียกกี่นะ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
กี่ทอผ้าอันนี้คือนั่ง
แล้วก็ เหยียบซ้าย แล้วก็
อ๋อแล้วเอาเสียบมันเสียบใส่ในรูตรงนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ทำแบบนี้
ยังดูนะดูนะถอยนะถอยนะ
แล้วก็จะสลับมาเป็นขวา
อ๋อ นี่ไงเขาเหยียบสลับซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช
ตรง่นี้ก็ทำค่ะตรงนี้
ในการยก
ดูนะดูนะดูนะ ปึ๊บ นี่แล้วก็จะสลับขา
แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ
นี่แล้วก็สลับขา
ใช่ จะไม่ให้มันเป็นรูนะ
เป็นเส้นใยจากไหมตัวโตนะคะ
ค่ะ
ไหมไทยคือเส้นนี้นะ
ใช่ เส้นนี้เป็นเส้นยืนเขาเรียกเส้นยืนอันนั้นเป็นเส้นพุ่ง
เส้นนี้ เส้นยืนเดี๋ยวนะ หนูย้ำดูนะนั่งดีๆนะ
เหยียบซ้ายนะคะแน่นๆเลย
เหยียบซ้าย
ย้ำเหยียบถึงไหมถึงไหม
ตรงนี้เหรอ
ถึง
เหยียบสายเหยียบลงไปเลย อันนี้มันก็จะสลับกันเห็นไหมคะเหยียบปุ๊บก็สลับ
ใช่แล้วเราก็ดันนี่
ดันนี่ก่อน
ด้านนี้ออก
ค่ะแล้วก็ซุกไป
แล้วก็
ซุกเข้าไประหว่างกลาง
ระหว่างกลางค่ะ
ซุกให้ระหว่างกลางให้ได้นะ
ระหว่างกลางนะ
โอเคอย่าให้
อย่าให้สลับ
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะ อย่างนั้นแหละ
แล้วผลักมา ผลักมาสุดๆเลย
สุดๆเลยสุดๆเลย
แล้วมือจับดึงออก
แล้วมือดึงออก ดึงออก
แล้วเราก็ดูอย่าให้มันตึงเกินไป
ดึงให้สุด
อย่าให้ตึงเกินไป
ใช่อันนี้ก็โอเคค่ะทุบ
ๆแล้วก็
ย้ำสับเลย
เลย
โอ้โห สุดยอดเลย
แล้วก็เปลี่ยนขาค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนขา
เป็นขา
โอเค
นี่เปลี่ยนขา ตรงนี้มันก็จะสลับกันนะคะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้คือใส่ทางนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
หนูยิ้มอยากลองทำบ้าง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวคนละ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้หนูยิ้มบ้าง
ค่ะ
เหยียบซ้าย
ก็เหยียบซ้าย
เหยียบเหยียบเหยียบเปลี่ยนเท้า
โอเค
เปลี่ยนเท้า
ดึง
หนูยิ้มอันนี้ต้องดันนี้ด้วย
ดึง
ค่ะ
ออก แล้วก็ใส่ช่อง มันจะมีรูนะคะ
อย่าให้แบบสลับกันต้องใส่แบบไม่ได้
จะมีรูได้ไหมได้ไหม
ดันเข้าไปเอาจับไปปลายหน่อยสิ
ค่อยๆค่ะค่อยๆหนูยิ้มต้องจับไป เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
เครื่องเล็กจะเป็นแบบย่อ เครื่องนี้จะเป็นแบบ ของจริง
อันนี้คือของจริงเลยนะ
ดึงอย่าให้ตึงเกินไปประมาณนั้นได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
ออกมา แล้วหนูยิ้มก็สับเลยเขาเรียกสับนะคะ
หลายที่หลายที่หน่อย3 ที
คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มสนุกสนานมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มได้เรียนรู้เหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะโคคูนฟาร์มนะคะ นี่จะเป็นแบบเล็กๆเด็กๆสามารถทำได้นะ ตรงนี้ตรงนู้นที่หนูยิ้มแย้มลองเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
เหมือนกันเลย ค่อย
แรงๆเลย นี่โห
ก็ได้
พอออกมาแบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นผืนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าแบบเครื่องใหญ่ๆนะ มันก็จะเป็นผืนใหญ่นะคะ อันนี้แบบมันจะเป็นเครื่องเล็กนะคะ มันก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้ ผ้ามันก็จะแบบแน่นค่ะน้องๆดู แน่นนุ่มฟูมีความแบบเงาเงาสวยมาก แค่แม่ปุ๋ยจับตรงนี้ก็คือนุ่มแล้วนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งนุ่มนะคะ แล้วก็ทนทานด้วยนะคะสำหรับผ้าไหมนี้นะคะ น้องๆ โอ้โห สุดยอดเลยเดี๋ยวเรามาถามก่อนตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มรู้หรือยังว่า ผ้าไหมได้มาจากสัตว์ที่ชื่อว่า
หนอนไหม
จ้าใช่ค่ะ จากรังของหนอนไหมนั่นเอง โอ้โห วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
จากเสื้อผ้าที่หนูใส่หัวข้อนี้คือผ้าไหมนั่นเอง งั้นสำหรับคลิปนี้นะ หนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย